สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกาญจนาเสริมสวรรค์นะคะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ผิวหนังและความงาม โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ โรคผิวหนังมอร์เฟียนะคะ ก็จัดว่าเป็นโรคที่จริงๆแล้วเนี่ยหายากในระดับหนึ่งเลยนะคะ อุบัติการณ์เนี่ยเราจะเจอประมาณแค่สัก สามในแสนนะคะ แล้วก็เจอในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ตำแหน่งที่เป็นเนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้งที่ใบหน้านะคะ แล้วก็ที่ลำตัวหรือแขนขานะคะ ส่วนลักษณะอาการของโรคเนี่ยก็จะแล้วแต่ระยะของโรคนะคะ ถ้าในช่วงต้นเนี่ยลักษณะผื่นจะมีลักษณะสีแดงหรือม่วงนะคะ แล้วก็จะมีจับได้ว่ารู้สึกว่ามันแข็งๆนะคะ ระยะต่อมานะคะ ก็จะรู้สึกลักษณะเนี่ยมันเปลี่ยนไปนิดนึง ก็คือจะเป็นลักษณะของผิวหนังที่ยุบตัวลงนะคะ แล้วก็สีเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะสีที่เข้มขึ้นนะคะ หรือเป็นสีที่จางลงไปนะคะ จับแล้วเนี่ยจะได้ความรู้สึกแข็งๆคล้ายลักษณะของแผลเป็นสาเหตุที่แท้จริงของโรคมอร์เฟียนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมาจากหลายปัจจัยร่วมกันนะคะ ปัจจัยแรกก็คือในด้านของพันธุกรรมค่ะ เราพบว่าอาจจะมีพันธุกรรมนะคะ บางรหัสที่พบว่าเป็นโรคนี้ได้ง่ายกว่าปกตินะคะ นอกจากนั้นเนี่ยปัจจัยอื่นก็คงจะเป็นในเรื่องของอาจจะเป็นความผิดปกตินะคะ ของภูมิคุ้มกันของร่างกายตัวเองค่ะ ก็เลยเกิดการผิวหนังอักเสบ แล้วก็เกิดเป็นโรคมอร์เฟียขึ้นมา การรักษานะคะก็ ขึ้นกับหลายๆอย่างนะคะ ขึ้นกับขนาดนะคะ ขึ้นกับตำแหน่งที่เป็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยมอร์เฟียก็อาจจะเป็นแค่แบบเป็นผื่นแค่ขนาดไม่กี่เซนนะคะ ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาอันตรายใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นน้อยเนี่ย การรักษาก็อาจจะเป็นแค่ยาทานะคะ โดยที่เราจะเลือกใช้ยา มีทั้งยากลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์และกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผื่นที่เป็นเยอะขึ้นกว่านั้นละนะคะ พื้นที่อาจจะกว้างนะคะ หรืออาจจะทำให้ อยู่ในตำแหน่งที่มีผลข้างเคียงตามมา เช่น ถ้าไปเป็นใกล้ๆข้อนะคะ คนไข้อาจจะเคลื่อนไหวเนี่ยลำบากนะคะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องให้การรักษาที่ที่มากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะต้องเป็นยารับประทานนะคะ ยากลุ่มพวกที่จะกดภูมิต้านทานนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งที่สามารถใช้รักษาได้ก็คือการใช้ฉายแสงรักษาค่ะ ถ้าคนไข้เนี่ยสามารถที่จะมาโรงพยาบาลได้นะคะ สัก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาโรคมอร์เฟีย